สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel Hey guys วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับแอดดิวคนเดิมนะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการประกวดนางฟ้าจำแลงเสียงวีหกปีที่สามนะ ก็ถือว่าจัดไปได้ด้วยดีนะครับ สุดยอดนะครับเสียงวิหกเนี่ยเขามาไกลมากๆ เขามีโครงการที่จะทำหลากหลายมากๆ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวศิลปินเนี่ยมีความสุขนะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าบอสนุบอสนก แล้วก็ทีมงานทุกๆท่านในการปิดฤดูกาลปีที่สี่เนี่ยตอนนี้คือมีความสุขมากๆเลย เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับฤดูกาลปีที่ห้านะยังไงเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆท่านนะครับ ในวันนี้ที่แอดดิวมาพูดเนี่ยคืออยากให้ทุกๆท่านเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เพราะอะไร เราอยากขอบคุณนะครับ การที่มีหมอลำที่มีคุณภาพ แบบนี้มาทำให้พวกเราเนี่ยได้เห็นถึงความสามารถของคนอีสานว่าคนอีสานเนี่ยมีความสามารถและเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกนะฮะมีการเสริมสร้างเผยแผ่วัฒนธรรมที่ดีให้กับลูกหลานนะครับชั่วลูกชั่วหลานสืบทอดกันต่อไปต่อเนื่องกันไปนะครับ และก็มีหลายท่านที่อยากจะมาเป็นศิลปินหมอลำนะครับ ชอบในการร้องหมอลำนะ มันก็จะมีหลายจำพวกหลายประเภทนะครับ บางท่านก็อยากจะเป็นนักร้อง บางท่านก็อยากร้องหมอลำ บางท่านก็อยากจะเป็นดารา ทุกอย่างมันอยู่ใกล้ๆกันไม่ไกลกันนะครับ มันสามารถที่จะต่อยอดกันได้ในเรื่องของความสามารถ การเป็นหมอลำถามว่าเป็นดาราได้ไหม หมอลำดาราก็คือดาราแล้วนะ แต่จะเป็นดาราละครหรือนักแสดง มันก็คือเรื่องของการได้โอกาสจากผู้ใหญ่นะครับ อย่างเช่น เป็นหมอลำแล้วพลิกผันตัวเองไปอยู่ค่ายอื่นๆอะไรประมาณนี้ หรือหมอลำทำภาพยนตร์เอง อย่างเช่นหมอลำอ่าเพชรบ้านแพงบอสโจโยมนินนะครับทำภาพยนตร์ขึ้นมาแล้วก็ได้นักแสดงนำนะครับ อย่างนกพงศกร แล้วก็น้องอาอายหรือพ่อจ๋าลูกจ๋าก็ถือว่าช่วงนี้พ่อจ๋าลูกจ๋าเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับ มีความสุขกับการใช้ชีวิต มีความสุขกับการอยู่ร่วมกับน้องๆในองค์กรเสียงวิหค เพราะเขามีแต่สิ่งดีๆเข้ามา มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามานะครับแอดดิวถึงบอกไงว่าพลังงานเนี่ยสำคัญมากๆ พลังงานบวกคำพูดที่ดีๆนะครับกำลังใจที่ดี คอมเมนต์ที่ดี มันจะส่งสารให้ศิลปินเนี่ยเกิดมีความรู้สึกมั่นใจในตัวเอง มีพลังฮึกเหิมในการที่จะทำงานนะครับในครั้งครั้งต่อๆไป เราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสที่ดีนะ เราก็อยากให้เสียงวิหกเนี่ย พัฒนาตัวเองแล้วก็สร้างตัวเองขึ้นขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ตั้งใจว่า เราเนี่ยเป็นผู้ที่ชื่นชอบองค์กรหมอลำเสียงวิหคอยู่แล้วนะครับ เราเชื่อมั่นว่าเขาพัฒนาอยู่แล้วล่ะ เขาไม่หยุดนิ่งอยู่แล้วล่ะนะครับ เพราะว่า องค์กรเนี้ยเขาจะต่อยอด เขาจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ อาจจะมีอะไรแปลกใหม่ให้เราได้เห็นนะครับ ในปีที่ ห้า อาจจะมี ตัวละครใหม่ๆ หรือใครที่เชิญมาให้เราเห็นนะครับ แสงสีเสียงองค์ประกอบต่างๆ หรือ production ที่อาจจะยิ่งใหญ่กว่าเดิม หรือทีมงานแดนเซอร์ทุกอย่างมันอยู่ที่การวางแผนของทางหัวหน้า แล้วก็การที่ วางแผนกันไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็เป็นเหมือนกับการที่เราเนี่ยวางอนาคตแล้วว่าเราจะต้องไปในรูปแบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอชื่นชมและกันสำหรับการที่หมอลำเสียงวิหคเนี่ยเติบโตได้ขนาดนี้นะ เพราะว่าล่าสุดก็ไปไกลถึงการประกวดนางฟ้าจำแลงแล้วนะครับ ก็ถือว่ามีโครงการจะบอกว่า ในเชิงการตลาดเนี่ยถ้าหมอลำ นะครับ มีโครงการที่ดีในการทำงานหรือมีกิจกรรมอะไรต่างๆที่ดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยสำหรับตรงนี้นะ วันนี้ขอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ